อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานอึกทึกคึกโครมดังสนั่นทั้งประเทศ
รอกันทั้งวัน
รอกันทั้งวัน
รอกันทั้งวันจริงๆข่าวนี้รอรุ้นมากอืมเพราะลือกันเยอะก่อนมีมติ
อ่ะ อ่ะเข้าประเด็นเลย
ค่ะ
เมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการกสทช.
ใช่ค่ะ
ย่อจาก
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เรียกย่อๆก็ได้นะ
ขอบพระคุณฮะ เมื่อวานมีประชุมกสทช.วาระร้อนฉ่าที่รอฟังผลกันทั้งประเทศก็คือ บิ๊กดีลมูลค่าแสนแสนล้านบาท ควบรวมบริษัททรูกับบริษัทดีแทค
จะเคาะไหม
จะสรุปกันอย่างไรกสทช.จะไฟเขียวให้มีการควบรวม
ใช่
หรือจะคัดค้านการควบรวม
หรือจะยื้อติดชึ่งอืม
หรือจะยื้อหรือจะติดชึ่งหรือจะซื้อเวลาทุกคนก็รอกันอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระซิบนิดหนึ่ง
ว่า
เมื่อวาน ถ้ากสทช.ยื้อถ้ากสทช.ไม่ยอมตัดสินใจ
กสทชจะโดน
มันจะเกิดมันโดนอยู่แล้ว
<laughs>
คนได้มันก็โอเคคนเสียไม่ว่าฝั่งไหนเสียมันจ้องฟ้องกสทช.กันอยู่แล้วแหละอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้
แน่นอน แน่นอนแน่นอน
แต่ผมก็ไม่จะบอกว่า เมื่อวานถ้ายื้อ ถ้าซื้อเวลา
เออ
มันจะกระเพื่อมถึงการเมืองเรื่องขั้วเรื่องการเปลี่ยนขั้วเรื่องการสลับขั้วทำไมผมลากไปถึงขนาดนั้น
เออ มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
รอบจอแตกก็แล้วกัน
เออ
ตรงนี้ผมพูดไม่ได้เอากันแค่นี้นะ
ค่ะ
เอากันแค่นี้นะ ปรากฏว่าโอ้โหคึกคักคึกโครมมากที่หน้าตึกกสทช.
อืม
โอ้โหธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สิริกัญญา
ตันสกุล สารีอองสมหวัง
โอ้โห
ไปกันหมดอืม
นำมวลชน ไป ไปยืนกดดันที่หน้าตึกกัน ผมใช้ศัพท์ตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องปรุงแต่ง
กะกดดันบอร์ดกสทช.นั่นแหละพูดตรงๆ
ผมไม่ต้องปรุงแต่งวาทกรรมก็คือไปยืนกดดันไปชุมนุมกดดันกันที่หน้าตึกเพราะกลุ่มนี้เขาคัดค้านคัดค้านกัน
อืม ค่ะ ควบรวม
อนุญาตให้มีการควบรวม
อืม
นักข่าวก็ไปเฝ้ากสช.กันเป็นร้อยเหมือนกัน
นักข่าวก็เยอะนะ เมื่อวานใช้เป็นกองทัพนักข่าวก็ว่าได้
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โหเขาเริ่มประชุมกลมๆนะเก้าโมงครึ่ง
ใช่ค่ะตามเวลาคือเก้าโมงครึ่งค่ะอืม
กลมๆกลมๆเก้าโมงครึ่งเขาเริ่มประชุมทราบไหมครับกว่าจะมีข้อยุติกว่าจะออกมาแถลงข่าวได้เนี่ย โอ้โห สิบเอ็ดชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะ
เขาประชุมกันสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าจะสามารถ
ค่ะ
แถลงผลการประชุมได้เนี่ย กลมๆก็คือสามทุ่ม
ค่ะ
โอเค
อืม
ทีนี้ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะ คุณสารี ในฐานะตัวแทนผู้บริโภคไปคัดค้านเข้าใจได้
ค่ะ อืม
บนความเชื่อบนชุดความคิดของทางฝั่งกลุ่มของคุณสารีอ๋องสมหวัง
ค่ะกลุ่มผู้บริโภคไง เขาก็มีความเชื่อแบบนี้ไง เขาไม่เห็นด้วย
มือถือมันสู้กันอยู่สามค่าย
ค่ะ
ถ้ายอมให้ ทรู ดีแทค ควบรวม
มันก็เหลือสองค่าย
ในตลาดมันจะเหลือแค่สองค่าย
อืม การแข่งขันน้อยลง
การแข่งขันในธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมมันจะหายไป
ค่ะ
วันดีคืนดีไอ้สองค่ายที่เหลืออยู่สบตากันกระพริบตาหรือยักคิ้วให้ให้แก่กันคนละที
เออผู้บริโภคเราพูดไม่ออก
มันก็สามารถทำอะไรต่อมีอะไรที่หนึ่งกระทบกับผู้บริโภคและสอง
ค่ะ
สกัดกั้นไม่ให้รายใหม่เข้ามาแข่งขันด้วยได้เลยทันทีเลย
ค่ะ
ก็คือผูกขาดนี่แหละ
นั่นคือข้อคัดค้านของกลุ่มผู้บริโภคเขา
อืม
อืม
แต่ข้อเท็จจริงประการหนึ่งก็คือข้อเท็จจริงประการหนึ่งก็คือ บริษัทแม่ของ ดีแทค ก็คือเทเลนอร์
ใช่ค่ะ
เทเลนอร์เขาประกาศนโยบาย เป็นนโยบายระดับบริษัทแม่ของของของ ดีแทค ที่อยู่ต่างประเทศนะ
อืม
เทเลนอร์เขาประกาศถอนการลงทุนออกจาก เอเชีย
อืม
รวมถึง ออกจากประเทศไทยด้วย
ก็ในภูมิภาคเนี้ยอืม
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทุกประเทศในเอเชียเขาถอนการลงทุนออกหมด
ค่ะ
หมายความว่าเขาจะขาย ดีแทค ทิ้ง
อืมในภูมิภาคเอเชียนะ
ปัญหาก็คือขายให้ใครใครจะเข้ามาซื้อ
อืม
ปรากฏว่าทรูโดดเข้าไปดิวด้วยจะซื้อ
ค่ะ
ซื้อในในรูปแบบของการควบรวมเนี่ยแหละก็คือการซื้อกิจการรูปแบบหนึ่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ถูกถาม
อืม
ก็เทเลนอร์เขาจะขาย ดีแทค อะ
อืมแล้วทรูเขามีตังค์จะซื้ออ่ะ
ทรูก็จะเข้าไปซื้อ แล้วคุณธนาธรเนี่ย
อืม
ไปค้านเขาทำไม
อืม
ฝืนความเป็นจริงทางธุรกิจหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ก็บริษัทแม่ดีแทคเขาจะขายบริษัทอะ
อืม
ถูกไหม
อ่ะ ถูกต้อง
คุณธนาธรก็บอกว่ามันมีทางออกในเชิงนโยบายเยอะแยะ
ถ้าในหลักการอืม มีวิธีการอื่นๆน่ะทำได้อ่ะ
มีวิธีการอื่นๆเยอะแยะ
ทำไมต้องใช้วิธีนี้ <chuckles>
ไม่ควรให้ทรูเข้าไปซื้อ ดีแทค มันมีวิธีการอื่น
อืม
วิธีการอื่นนั้นอย่างไรไปฟัง
ฟังคุณธนาธรแล้วกัน เชิญค่ะ
มีทางออกยืนอยู่ solution ที่ทางคุณสิริกัญญาเคยเสนอเคย ผู้แทนราษฎรไปแล้วก็คือการที่ฝ่ายบริหารเข้ามาหาผู้ซื้อรายใหม่ กรณีนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก ทางเทเลนอร์ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ ดีแทค นะครับมีมติจากบริษัทแม่ที่ประเทศนอร์เวย์ว่าออกจากตลาดเอเชีย ไม่ใช่แต่ประเทศไทยในบริษัทที่เทเลนอร์ถือหุ้นอยู่ในเอเชียทั้งหมด ออกหมดเลยทุกประเทศนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นความต้องการที่จะออกจากตลาดของเทเลนอร์นะครับมีทางเลือกอื่นที่ไม่ต้องใช้กลไกกสทช.นั่นคือการใช้กลไกฝ่ายบริหารนั่นก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีถ้าเห็นว่าธุรกิจโทรคมนาคมเป็นธุรกิจที่สำคัญเป็นธุรกิจยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนา ห้าจี ในอนาคตของประเทศสามารถเข้ามามีส่วนในการหาผู้ซื้อรายใหม่ แทนเทเลนอร์ได้ครับผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลทำได้ก็คือเดินทางไปทั่วโลกเลยครับ ไป หาผู้ซื้อรายใหม่ไปผลักดันให้เกิดการเจรจาระหว่างผู้ซื้อรายใหม่ผู้เล่นรายใหม่เข้ามาซื้อหุ้นเทเลนอร์แทน นี่จะเป็น solution ที่ดีที่สุด ในสถานการณ์ขนาดนี้โดยไม่ต้องใช้กลไกกสทช มีก็ได้ครับกลไกกสทชมีก็ได้ไว้ใช้ regulate ในด้านอื่นไม่ใช่ regulate ทางด้านมาตรฐานไว้ใช้ regulate ทางด้านราคานะครับแต่ผมคิดว่าหนึ่งในภารกิจหลักของกสทชก็คือการปกป้องผู้บริโภคปกป้องประชาชนผลประโยชน์ของประชาชนผลประโยชน์ของประเทศชาติ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่หลายประเทศมีการทำนะครับผมยกตัวอย่างในกรณีของสหรัฐอเมริกานะครับบารักโอบามาซึ่งเป็นประธานาธิบดีในขณะนั้นเป็นคนผลักดันเป็นให้เกิดการเจรจาระหว่างเฟียตผู้ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกาให้ควบรวมกับเอ่อเอ่อขอโทษครับไครสเลอร์นะครับผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกาให้ควบรวมกับเฟียตผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอิตาลีนะครับหรือตัวอย่างในญี่ปุ่นนะครับถ้าใครจำได้เมื่อหลายปีที่แล้ว
เอาละครับตามสมควรแก่กรณีพอละเอาแค่นี้ก็พอ
อ่ะจับเนื้อความได้แล้วล่ะว่าจะเป็นเสนออย่างไรอืม
จับความได้จับความได้วิธีคิดกลุ่มธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่เห็นด้วยที่จะเปิดไฟเขียวให้ทรูเข้าไปซื้อ ดีแทค
ค่ะ
รัฐควรรับภาระ
ไปหานายทุนรายใหม่ทั่วโลกเลย
วิ่งทั่วโลกเลย ไปช็อปหา
นายทุนรายใหม่
ในทุนกลุ่มใหม่ทั่วโลกเลย
ค่ะ
ดึงเข้ามาเป็นผู้ซื้อ ดีแทค ในประเทศไทยแทนแทน
ที่ไม่ใช่ทรูอืม
ที่ไม่ใช่ทรู
เท่านั้นแหละ keyword
ในทางธุรกิจความเป็นไปได้มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรเราก็ไม่รู้นะแต่นี่คือชุดความคิดในเชิงนโยบายเป็นวิธีมองของกลุ่มของคุณธนาธร
ค่ะ
นะครับโอเค